ไอวี่และไมค์มาพบกันโดยบังเอิญวันนี้พวกเขาสองคนน่ะกำลังมาคุยเรื่องงานธุรกิจกันอยู่แม้คนรวยแบบเนี้ยเนอะเขาทำธุรกิจกันแบบนี้นี่เองดูสายตาของพวกเขาสิรู้เลยว่ามีความโรแมนติกกันเกิดขึ้นนี่ไม่ใช่เรื่องงานเท่านั้น แต่ว่าความสัมพันธ์มันต้องมา เอ้ยสวยจริงๆเลยนี่ครับสัญญาเซ็นได้เลยครับได้ฉันจะเขียนจดหมายราคาคนนั้นน่ะ <laughs> อันนี้ส่งไปให้ผู้หญิงคนนั้นด้วยนะขอบใจนะแหม เขียนแบบนี้ไม่อายคนอื่นเขาเลยนะงั้นฉันก็จะเซ็นตอบรับคุณเหมือนกันค่ะฉันก็ชอบคุณนะ และนี่คือจุดเริ่มต้นของความรักของทั้งสอง ว้าวแบบนี้ความรักของพวกเราก็ถือกำเนิดขึ้นแล้ว และนี่คือลูดี้เขาได้เป็นพนักงานเสิร์ฟที่ร้านนี้มา30 ปีแล้ว แล้วอยู่ๆก็มีสาวสวยเดินเข้ามา คือสวัสดีครับผมชื่อรูดี้คือวันนี้อยากจะได้อะไรครับ ขอกาแฟก็พอค่ะโอ้ดูสิมี spark กันเกิดขึ้นอย่าบอกนะว่าสองคนนี้ชอบกันน่ะแล้วจะทำยังไงล่ะพนักงานกับลูกค้าเนี่ยไม่สมควรที่จะบอกรักกันนะโอ้กาแฟน่ารักจังเลยเฮ้ยเขาก็น่ารักดีเหมือนกันนะเนี่ย แต่แล้วเมื่อลูดี้กลับมาสวยแล้วฉันไม่มีเงินจะให้ทริปเขาอะแต่ว่าถ้าเกิดไม่ให้เขาอาจจะเสียใจงั้นเราให้ไลน์แทนก็แล้วกันนะเอ็ดมาได้24 ชั่วโมงเฮ้ยไปดีกว่า <laughs> จะได้เงินแล้วอ้าว นี่มันว้าวลายสาวนี่นะดีจังเลยอะ คนเราเนี่ยแสดงออกถึงความรักแตกต่างกัน นี่คือวิธีของไมเคิลเขาน่าชอบอวดความรวยอยู่เสมอเลย เขาน่ะไปปลุกเลโอนาร์โดมาเพื่อให้วาดโมนาลิซาที่เป็นรูปหน้าของไอวี่นี่เอง มันก็สวยนะ แต่ว่าฉันอ้วนไปนิดนึง แต่ว่าราคานี้จับใจฉันมาก ขอบคุณนะคะแหมชอบแบบนี้ก็ไม่บอก เดี๋ยวผมเซ็นเช็คให้ดีกว่านะแหมคุณนี่รู้ใจฉันจริงๆเลยอะขอบคุณนะคะที่รัก ไปกันเถอะ ไปกินข้าวกันนะครับ สำหรับลูดี้และก็รอร่าพวกเขาก็อยากจะแบ่งปันสิ่งของอะไรให้กันเล็กๆน้อยๆแม้ว่าทุนทรัพย์จะไม่อำนวยก็ตาม แต่เขาน่ะชอบของขวัญชิ้นนี้มากๆงั้นเลยจะให้ของขวัญอะไรดี เงินก็ไม่มี โอ้ฉันรู้แล้วลอล่าเดี๋ยวผมน่ะจะวาดรูปเหมือนให้คุณเองนะครับได้เลยได้เลย อันนี้จ้าสวยมาก ว้าวสวยจังเลยเหมือนเขาเป๊ะเลย ผมเหมือนเส้นมาม่าเลยนะเนี่ย เรามาต่อด้วยดินเนอร์ท่ามกลางแสงเทียนที่มื้อนี้ราคาเกือบ800,000ไมค์และก็ไอวี่นั้นชอบมาดินเนอร์ด้วยกันสองคน แต่ว่าพวกเขาสองคนน่ะเป็นประธานบริษัท ฉะนั้นจึงเป็นบุคคลที่สำคัญ เวลาไปไหนมาไหนก็ต้องมีบริการดคอยตามอยู่ตลอดเวลา นี่ตัวไปกันเถอะนะ โอเคค่ะ อ้าวในเมื่อบอสของเราไม่อยู่งั้นเราก็มาดินเนอร์กันนะครับคุณสมชวี แหมได้สิคะฉันรอเวลานี้มานานแล้ว <laughs> วันนี้เราจะไปต่อที่ไหนกันดี อ๋อไปนั่งกินน้ำเต้าหู้กันดีไหมคะ เอาละจ้ะเชิญนั่งได้เลยนะวันนี้กินอะไรดีอะ ไม่รู้สิแล้วแต่ตัว ลูดี้และก็รอล่าน่ะพวกเขาน่ะชอบมากินฟรีที่บ้านแม่ <laughs> ดีจังเลยอ่ะ บ้านเนี้ยอบอุ่นอบอุ่นแล้วก็ยังได้กินฟรีอีกด้วยอ่ะ นี่พวกเด็กๆอย่าลืมดื่มอะไรให้เรียบร้อยนะจ๊ะค่ะคุณแม่ <laughs> เอาละหนูฉันคิดว่าเธอน่าจะรวยนะอย่าลืมโอนตังค์ให้แม่ด้วยนะ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อรู้ว่าแฟนของตัวเองจนลงในชั่วข้ามคืนวันนี้ไม้ตัดสินใจที่จะแพร้งอะไรไอวี่ซะหน่อยโดยการหลอกว่าเขาน่ะถังแตก อะไรนะธนาคารยึดเงินฉันไปหมดเลยเหรอไม่ ตัวคือเขาจนแล้ว ทำไงดีอะไรนะจนฉันไม่รู้จักคำนี้ฉันจะฉีกสัญญาความรักของเราเขาแค่แกล้งตัวเฉยๆน่ะไม่ได้จน เฮ้ยตัวเล่นบ้าอะไรน่ะเฮ้ยพอแล้วฉันไม่อยู่แล้วเอานะเอานะอย่าเพิ่งไปไหนแค่แกล้งเล่นเฉยๆนั่นนะ ความรักก็ใช่จะง่ายๆนะจ๊ะ บางทีมันก็เหมือนลุ้นหวยยังไงอย่างนั้นเลยล่ะแม่หวยออกงวดนี้ซื้ออะไรกันเอ่ยอย่าบอกนะจ๊ะว่าโดนหวยกินซะแล้ว ลูดี้ลูดี้เธอต้องไม่เชื่อแน่พวกเราน่ะ <laughs> ถูกหวย อ๋อ จริงเหรอใช่ใช่พวกเราจะรวยแล้วรูดี้ งั้นไปขึ้นเงินกันดีกว่านะแต่ว่าฉันลืมไปแล้วว่าเอาวางไว้ไหนอะ สวยแล้วฉันคิดออกแล้วคือฉันน่ะพับกระดาษเล่นวันนี้แล้วก็พับเป็นเครื่องบินแล้วก็โยนไปนอกหน้าต่างหอแกพูดว่าอะไรนะรูดี้ ความรักน่ะมันก็ต้องอาศัยความเอาใจใส่อะเนอะไม่ว่าคุณจะรวยขนาดไหนการเอาใจใส่แฟนก็เป็นเรื่องสำคัญตัว
Okay.
อ๋อฉันรู้แล้ว นี่ไงตัวตลกตัวเขาจ้างตัวตลกมาให้ตัวนะนี่เล่นมุกเร็วๆสิเงาเงาตลกไหมครับตลกไหมรู้ไหมฉันน่ะเวลาดูอะไรแล้วขำก็นี่ไงดูสินค้าลดราคาแล้วมันน่าเหลือเชื่อมาก <laughs> ตัวดูอะไรจ๊ะก็นี่ไงคะสินค้าลดราคาขำไหมอ่ะโอ้ขำจังเลยใช่ค่ะเปิดแอปก็ขำเลย <laughs> ความรักนั้นก็มีเซอร์ไพรส์อยู่เต็มไปหมดความรักเป็นเหมือนดังดอกไม้ ผมจึงเอาดอกไม้มาให้คุณวันนี้ น่ารักจังเลยอ่ะ ฉันก็ชอบดอกไม้ส่งดอกไม้มาให้ฉันสิโอ้เดี๋ยวนะเดี๋ยวฮัลโหลครับแม่เดี๋ยวไปเดี๋ยวนี้
Okay. What?
นี่ลูดี้แม่จะไปไหนอ่ะลูกแง่เอ้ย ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไม่มีพรสวรรค์ในเรื่องการร้องเพลงหรือว่าดีดกีตาร์หรือว่าเล่นดนตรีอะไรเลยทีนี้ก็คงต้องใช้เงินในการแก้ปัญหาซะแล้วล่ะตัวยังเบื่ออีกเหรอเนี่ยยังนี่ต้องโทรหานักดนตรีซะแล้วอ้าวคนที่โทรหาลูดี้ไม่ใช่แม่หรอกเหรอเนี่ยอ๋อแบบนี้นี่เองคนที่มีพรสวรรค์แต่ว่าทรัพย์ไม่เอื้ออำนวยก็คงต้องมาทำงานนะนะสวัสดีครับเดี๋ยวผมจะเล่นกีตาร์ให้คุณเองนะครับ ก็ดีนะดีดกีตาร์แบบนี้ก็เพราะดีอ่ะ
La di da di da di da.
<laughs> แบบเนี้ยตัวชอบใช่ไหมล่ะก็ชอบค่ะ ใครโทรมาฮัลโหลได้ โอเคเดี๋ยวฉันจัดการเรื่องธุรกิจให้ อ้าวที่รักไปไหนแล้วอ่ะ แม้ว่าจะมีงานเรื่องธุรกิจแล้วก็อะไรหลายๆอย่างยุ่งแต่พวกเขาก็มีเวลาว่างให้กันและกันเอาละเด็กเสิร์ฟผมขออะไรก็ได้ที่มันแพงที่สุดที่ร้านคุณมีโอเคมะเอาได้เลยครับผมจัดให้ครับแพงที่สุดนะฮะขอบใจนะแม่ที่รักคนนี้รู้ใจฉันจริงๆเลยอะ เครื่องดื่มค็อกเทลผสมทองมาแล้วครับ เฮ้ยค็อกเทลมันก็ดีอยู่หรอกแต่มันธรรมดาธรรมดาคุณเด็กเสิร์ฟขอหลอดให้แฟนผมด้วย ขอบใจนะไปได้ละไป
Thanks.
ดื่มให้ความรักและความรวยของเรา รวยจริงๆเลยค่ะพวกเราเนี่ย แน่นอนอยู่แล้วจ้ะพวกเราสองคนเกิดมารวย ถึงแม้จะไม่ค่อยมีเงินแต่ก็ใช่ว่าคนพวกนี้จะไม่สามารถไปชิลในร้านอาหารหรูๆได้ ไม่ทราบว่าต้องการจะรับอะไรดีครับวันนี้มี lobster อ๋อไม่ต้องผมขอน้ำเปล่าขอร้อนด้วยนะ2 แก้ว อันนี้จ้ะชาของเรานะนี่ไงตอนนี้น้ำเปล่าก็กลายเป็นชาแล้วนะผมขอแค่นี้แหละครับขอบคุณฮะ อร่อยดีเหมือนกันเนอะแน่นอน น้ำเปล่าฟรีน่ะ เฮ้ยพูดถึงปารีสแล้ว ความรักของเรามันก็ต้องมาอยู่ตรงนี้สินะ อะไรคะ นั่นอะไรอะแหวนเพชรมันเล็กจังเลยอะ อันนี้จะสัญญาแห่งความรักเราจะแต่งงานด้วยกัน ไม่ละค่ะทำไมอะก็คือ <gasps> โอ้ใช่ นี่แหละค่ะแหวนที่จะต้องการอะขอบคุณนะคะ เดี๋ยวจะเซ็นให้เลย ความรักของเราในที่สุดก็ได้แต่งงานกันสักทีอ๋อดีจังเลย แล้วลอล่าแล้วก็ลูดี้ล่ะเป็นไงอ๋อไม่เนาะปิดโต๊ะแล้ว อย่าบอกนะว่าจะมีคนขอแต่งงาน <gasps> ไม่มีแหวนเหรอคะโอ้ความรักอุ้ยขอโทษครับ <laughs> เป็นส่วนตัวแล้วครับเต็มที่เลย นี่จะแหวน ผมทำเองกับมือจะนะ โอ้ที่รัก ดีจังเลยอะรู้ไหมผมเนี่ยเจอหวยแล้วนะ <gasps> โอ้พวกเรารวยแล้วค่ะลูดี้ <laughs> เราจะได้มีบ้านมีรถด้วยกันยังไงล่ะจ๊ะคุณชอบคู่ไหนมากที่สุดอย่าลืมคอมเมนต์บอกเรานะ แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งคุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอสุดฮาแบบนี้จากชุมชุมทริค